ย้ายมาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้าเจดมือไวครับหรือว่า ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ นะมาถึง เมื่อกี้ครับลงจากเทรลเลอร์เสร็จก็ นี่ฮะ เริ่มงานเลยครับพวกเราก็จะ มีการทำงานเลยครับเพราะว่าเราต้องกั้นเพื่อที่จะดึงน้ำออกจากสระครับ เพราะว่าบ่ออย่างใหญ่ตรงสองบ่อนี่เราไม่ได้ขุดหมดครับเนาะ อ่างานพวกเราแบ่งแบ่ง อ่าอยู่ประมาณสามส่วนครับ เหลือไว้หนึ่งส่วนครับที่ไม่ได้ขุดครับผมเนาะ ก็เลยต้องไปปั้นคันครับแต่อย่างนั้น จะมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าน้ำเราต้องสูบออกหมดครับเพราะน้ำฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้ก็มหาศาลครับเราจะปั้นคันจากตรงนี้ไปครับเนี่ยฮะ ปั้นจากนี้ไปครับปั้นไว้ตรงนี้ครับแล้วก็จะดึงน้ำออกไปครับนะฮะ เจ้าแคทก็เดินไปทำทางครับแล้วก็นี่ฮะผู้จัดการพวกเราครับไปไถนาแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับอาชีพเก่าแล้วครับผมเนี่ยฮะ ไปแล้วครับนู่นครับ เดินตามแคทไปแล้วครับ ว้าจะชนรถขุดครับ สุดยอดครับ <laughs> ผู้จัดการสวัสดีครับ <laughs> ผู้จัดการไม่เล่นด้วยครับอารมณ์เสียผมเนาะ ไม่เล่นด้วยแล้วก็เรา เดี๋ยวมาดูครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับผมจะลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะไปปั้น อ่าคันดินครับผมเนาะ อ่ะ เบาๆลูกพี่เบาๆแล้วครับโอ้ เบาๆนี่ฮะ ลงไปปั้นดินก็เทสครับต้องระวังครับผมเนาะไม่รู้ว่าดินด้านล่างจะเป็นยังไงเราก็ต้องไป อ่าดูลงไปดูก่อนครับใช้ปุ้งกี เทสดูก่อนครับอ่ะ ใจเย็นลูกพี่ครับ หลังจากที่พวกเราเสร็จสิ้นภารกิจจากบ้านสะแรเนาะเรียบร้อยก็ ลงมาครับโอ้ยระวังครับระวังครับ ตรงนี้จวกนี่ฮะ ดินครับ จวกครับ รู้สึกว่าจะเป็นดิน เลนครับหรือว่าดินหล่มมากครับตรงนี้ อันตรายพอสมควรครับโอ้โห เป็นยังไงของมันนะครับเนี่ยคือว่าจะเดินขึ้นมาครับ มาเทสดูก่อนครับว่าจะเอายังไงฮะ อ้าวไหลครับไหลไหลไหล อ้าวอ้าวเอาให้อยู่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 ครับ โอ้โหนะ ลงไปเทสแล้วก็ น่าจะไม่ไหวหรือเปล่าครับขึ้นมาครับ ได้ไหม อาเจด ฮะ ถ้าตรงนี้เจดดิ อันนี้แข็งใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้แข็งเนาะ
เป็นแค่คอมัน
นี่นี่ตรงตรงเนี้ยตรงนี้นี่ ตรงกลมๆเนี่ยมันจะเป็นเป็นบ่อ ถ้าเราไปตัดตรงนี้เอาไปได้ไหมเนี่ย เพราะงั้นเราต้องตัดเอาไว้งั้นมันดินมันจะ มันขุดยังไงวะ ลึกนี่ลึกลึกเลน
มันจะเป็นข้างเดียว
สูบออกให้หมดก่อนนี่นะ
ผมเลนเลย ผมด้วยผสมด้วย
เราจะเปิดน้ำยังไงวะ เอาแต่ข้างๆนี่คือ แข็งไง
เห็น เรื่องแต่ข้างๆเนาะ
เราจะเจาะยังไงถึงได้มันกล้าเดินมั้งข้างๆ
เดี๋ยวจะติดค่ะ เรียบันดิ่งเลยกลายเป็นกลายเป็น
ที่จริงมันไม่ได้ขุดไงแต่ว่าบ่อนั้นพี่ว่าต้องต้องปั้นแหละบ่อนู่นน่ะถ้างั้นทำไม่ได้เลยนะ ถ้าเราสูบออกหมดไม่ได้นะตรงนู้นน่ะ ตามฝั่งนั้นมหาศาลใหญ่กว่าตรงนี้ตรงนี้มันไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ในแต่ดิในบ้านเปิดปิ้งเลยแต่ติดไปในเวลา
อืม ถ้าเราขุดที่นี่เอ็งไปขุดนี่ได้ไหม เบอร์เบอร์ไอ้ตึกมาไง
ดื่มนิดเดียว
นี่เปิดตรงนี้นะเปิดข้างๆนี่นะตรงนี้นะตรงนี้ต้องไปถึงแล้วตรงนี้นะดึงอ่ะว่าเนื้อโมไอเวียโมคล้าย ให้ดินมาตรงนี้นะจะได้รู้เลย น้ำมันไม่เยอะเลยนี่เอาลงนี่นี่สักหน่อยแป๊บนึงนี่ เอาตรงตรงนี้นะ เจาะโยนมาตรงนี้ ใช่ไหม นี่โยนตรงนี้นี่ให้น้ำมันไหลมานี่มั่งเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนี้เราไม่ได้ขุดอยู่แล้ว ฝั่งนี้มันน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะให้มันเอาเลยฝั่งนี้ออกไปน่าจะรีบออกไง ไม่ใช่เร่งสูบคืนนี้แหละ อ๋อแต่บานปันคละมันนี่มันเยอะเกินไงจะมันจะไม่แห้งง่ายไง เมื่อกี้ถ้าปั้นได้จะปั้นกลางไว้ไง แต่ถ้าเองเดินข้างๆนี่ได้ไหม
ลื่น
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 ก็ต้องทำตรงนู้นไว้เนาะ ลุง
คุณโบ
ฮะ
คุณโบ
ขุดบ่อไอ้อันนี้มัน พี่บอกว่าบางทีอาจจะขุดบ่อเราดึงดึงเลนมาด้วยเลยซ้ำอ่ะ นี่นะ เพราะไม่ใช่พื้นที่ของเราไง ถ้าเราขุดตรงนี้นะ แล้วก็ให้น้ำมันไหลมาไหลมา นี่นะ น้ำมันจะ น้ำมันจะไหลมาตรงนี้แทนไง พอบานคลานะมันจะได้ง่ายมันจะได้ รีบแห้งนะ มหาศาลนะนะน้ำถ้าเองขุดบ่อตรงนี้นะไอ้สักขุดโยนโยนขึ้นมาตรงนี้เอา ระวังระวังตรงนี้เป็นนิดนึงถ้าไปได้นะเอฟเอฟตรงนี้ลื่นไหม
ลื่น
ทางนู้นดีกว่างั้นเด้ออย่าปลอดภัยอะไร วางแผนใหม่ครับเพราะว่าตรงนี้ลงไม่ได้ครับลื่นครับ โอ้โหใช่ครับมันลื่นแล้วเพราะว่ามันเจอ ดินมันเปียกครับเพราะว่าฝนยังนั่นอยู่เนาะ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ เดี๋ยวมีปัญหาครับเนาะ เป็นดินเหนียวครับผมด้านล่างนี่ ขึ้นไม่ได้นี่หนาวเลยครับ โอ้โหครับ มาจะหาวิธีแก้ไขดู ว่าจะเอายังไงครับ เราจะ เจาะ ตรงนี้ครับให้น้ำไหลมาครับเนาะ นี่ฮะเจาะตรงนี้ครับผมให้น้ำไหลมา น้ำเหลือไม่เยอะครับนี่ฮะพื้นที่ของพวกเราครับด้านด้านนู้นก็ เจ้าแคท ก็ทำทางทำที่ดึงน้ำครับ มา มาดูกันครับผมเนาะ กับทีมงานพวกเราครับ ทำทุกวิถีทางครับให้เราได้ทำงานได้ครับเนาะ เพื่อที่เราจะเดินเกมได้เดิน งานให้ได้ครับ พรุ่งนี้เราจะดึงน้ำให้เสร็จตรงนี้ครับเพื่อที่จะ พากันปาดเลนให้ได้เยอะที่สุดครับ แต่ต้องระมัดระวังครับเนาะต้องระมัดระวังหน่อยครับเพราะว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมานี่ลำบากมากครับตรงนี้เนาะ เอา ก็ ขอเจ้าปู่เจ้าตาครับทำงานให้ แคล้วคลาดแคล้วคลาดปลอดภัยกันเนาะ ทำงานด้วยความราบรื่นครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับมาแล้วฝนไม่ตกเลยครับนี่ฮะ อ่า ต้องค่อยๆลงมาครับ เพื่อที่จะ เจาะเอาน้ำลงมาครับ เราจะหาวิธีทำครับเพื่อที่จะให้ ให้น้ำมาได้เยอะที่สุดครับ อ่า นี่ฮะ เราจะเจาะตรงนี้ครับให้น้ำไหลมาฝั่งนี้แทนครับผมเพราะว่า ถ้างั้นเราสูบหรือว่าดึงน้ำไม่ไม่หมดนี่ทำงานไม่ได้ครับพวกนี้ นี่ก็เหลือเวลาทำงานก็ให้น้องๆช่วยกันครับเนาะ ถึงเวลาเหลือไม่เหลือก็ต้องช่วยกันครับเพราะว่าถ้างั้น ก็จะ ไม่ได้ทำงานครับพรุ่งนี้ ที่งานเรามีหน้างานที่รอเราอีกเยอะครับอ่า โอ้ได้ได้ได้โอเคครับถือว่าเทสผ่านครับ ได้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  ได้ได้ได้อ่ะอ่ะ โอ้โหฮะ เป็นดินน่วมครับตรงนี้ กาลงกระบาวอย่างนี้ครับ โอ้โหฮะ ทำไมอย่างนี้ครับ อืมเอา เปิดตรงนี้แล้วกันครับผมเนาะเปิดตรงนี้แล้วกันครับเพื่อที่จะดึงดินมาครับเอา ดึงดินให้น้ำมาครับหรือว่าดึงให้น้ำมา ดึงให้น้ำมาฝั่งนี้ครับเพื่อที่จะ น้ำไม่ต้องไปฝั่งนู้นครับไม่ต้องไหลไปทางนู้นครับ เพื่อจะให้ได้เรื่องของ น้ำให้ แห้งเร็วๆครับ อ่า โอ้โห แล้วก็เสียวนะครับไม่ใช่ โอ้โหโอ้โอ้โหอ่ะได้ครับถือว่าโอเค ส่วนมากจะเป็นขี้เลนครับเยอะครับเนาะดินเลนเยอะมากเลย เราจะจัดการบริหารเลนยังไงก็ยังไม่ทราบเลยครับนี่ เพราะว่าดินขี้เลนนี่ มากเหลือเกิน เราก็รีบทำให้แห้งครับ ถ้าเราไม่ทำให้แห้งนี่เราจะลำบากเราเลยนะครับผม อ่ะได้อยู่ได้อยู่ครับอ่ะ ได้อยู่เห็นแล้วว่าได้อยู่ ขุดง่ายครับเพราะว่าเป็นดินเลนเนาะแต่อย่างนี้ขุดขึ้นดำไม่ได้ครับ จบครับเทไม่ออกครับผม เราก็เลยหาวิธีครับเปิดน้ำให้มาด้านนี้ให้เยอะครับเนาะ อ่ายอม เสียค่าน้ำมันรถยอมเสีย เวลาเพื่อที่จะดึงน้ำ อ้าวนี่ฮะ โอ้โหครับ เลนลึกเหลือเกิน แต่ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเนาะ การทำงานก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนไม่งั้น มีปัญหาแน่นอนครับ โอ้โหเนี่ยดินน้ำไหลมาโจกเลยครับ เจาะฝั่งนี้ให้ลึกครับน้ำไหลลงมาแล้วนี่ฮะ โอ้โหครับน้ำมวลน้ำไหลมาตรงนี้เยอะเลยครับ อือหือนี่ครับนี่ครับ ช่วยได้เยอะเลยครับผม แต่อย่างนั้นไม่แห้งครับเนาะ ต้องใช้หลายๆวิธีครับ โอ้โหครับ พละกำลังของเจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี ครับ แรงเหลือๆครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ กับหน้างาน บ้านหนองบัวของพวกเราครับ กับงานชลประทานครับ นี่ฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ